วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่จังหวัดระยองครับเช่นเคยครับวันนี้เรามาที่เดิมครับบ้านพี่แบงค์นั่นเองครับพี่แบงค์ได้ฉีดเรือยางลำที่แล้วไปแล้วนะครับแล้วเกิดผลดีประสิทธิภาพดีใช้งานได้ดีก็เลยบอกต่อเพื่อนนะครับให้มาฉีดลำหนึ่ง
ปัญหาเดิมเลยคือมันรั่วกาวมันเสื่อมสภาพ กาวมันเสื่อมสภาพแล้วทีนี้ผมก็มองไว้อยู่ 2-3 อย่างก็คือ มีรีดร้อนมีทำกาวใหม่แล้วก็ฉีดโฟม แต่คือแต่ละอย่างมันก็ ไม่จบเหมือนฉีดโฟมครับฉีดโฟมมันจะจบกว่า ฉีดแล้วรู้สึกว่าจากเรือสภาพตอนแรกเลยคือ เป็นซากมาเรือใช้ไม่ได้เลยเหมือนเศษขยะตอนนี้ก็คือเป็นรูปเป็นร่าง ก็ happy ครับเห็นแล้ว
สภาพเรือลำนี้จะเป็นเรือที่แบบว่าใช้งานไม่ได้แล้ว สูบลมไม่ได้แล้วเก็บลมไม่อยู่แล้วกาวเนี่ยปริออกหมดแล้วครับคือสภาพอะพร้อมทิ้งเลยครับจะใช้งานได้อย่างเดียวก็คือต้องเหมือนกับไปทำใหม่หมดเลยเรือลำนี้ซึ่งทำใหม่หมดเลยค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าการฉีดโฟม เป็นเท่าตัวเลยนะครับ
ทีมงานน่ารักทุกคนเลยครับตั้งใจทำงานขยันแข็งโดยเฉพาะชุด service ชุดบริการแล้วก็พี่ เจ้าของ นะครับบริการเต็มที่เลยเจ้าของบริษัทลงมือทำเองเลย
และส่วนท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเรื่องการฉีดโฟมครับเรือประมงห้องเย็นนะครับหรือว่าเรือยางแบบนี้นะครับที่ใช้งานได้แล้วหรือว่าสภาพที่ใช้งานไม่ได้แล้วส่งมาให้เราประเมินราคาได้หรือประเมินสถานการณ์ประเมินรูปแบบงานก่อนได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับท่านใดที่สนใจติดต่อนะครับก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับมีทั้งโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับ Facebook นะครับ Google นะครับ Line แอดนะครับ TikTok นะครับทุกช่องทางแอดของเราเลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมนนธวัช เตชะธรรมเศรษฐ์นะครับและทางทีมงานบริษัทนะครับ สวัสดีครับ